เฮ้ยแต่ตรงอื่นมันขาวหมดนะยกเว้นฟัน ฟันขาวฟันขาวแต่ตรงอื่นดำหมดพูดผิด
ไม่มันเขินเฮียอะไรน่ะ
อ้าวไอ้มาลีแล้วมึงอ่ะ
เอ้าแล้วทำไม
เนี่ยทุกต้องอื่นขาวฟันก็เหลืองเหมือนเป็นข้าวโพดตาก็แดงกินแต่เหล้ากินแต่เบียร์
โอ้โห
ไม่หลับไม่นอน
โอ้โห
มันเอาความในใจมาพูด
โง่เหมือนควายนมยาน
โอ้โห
อาบน้ำไม่อาบฟันก็เหลืองเป็นพระแม่ลูกอีแม่ม
โอ้ โอ้โหเป็นชุดขอลงที่มึงแล้วกันอ่ะเคลียร์ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ไอเด็กเกรียนคนนั้นอ่ะไอหลุยมึงได้ไปดูคลิปยัง
ดูแล้ว
ไอเด็กเกรียนคนนั้นอ่ะมันมาท้าผมเดี่ยว
เหมือนลูกบังอะ
ลูกอะไรนะ
ลูกบังอะ
มันไม่ใช่มันเหมือนพวกแบบ
นิโก้อะ
โอ้โห
ผม
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
เอารู้ดิขอบตามันดำอะไม่บุรี
มึงไปบูลลี่มันหรือเปล่า มันอยู่ภูเก็ต
พร้อม
มึงกล้าเดี่ยวกับมันไหม
กะ
มันมาขอกูเดี่ยวแต่ว่าคือแบบตัวพี่มันใหญ่เกินไงพี่ก็เลยเสียสละให้หลุยอะ
โอ้พี่รังแกเด็กอะ
รังแกเด็กอะไรนัดเจอไปเลย
ได้
แล้วรู้ไหมมันบอกว่าอะไรมันอยากได้รหัส Free Fire ที่พี่ซื้อมา5,000อ่ะ
อืม
มันบอกว่ามันอยากได้คืน
ได้
แล้วทีเนี้ย
ก็ไม่ต้องให้คืนดิ
มันบอกว่าไม่งั้นนะไม่พอใจก็เดี่ยวกับมันได้แล้วทีเนี้ยมันทักมาไม่หยุดเลยมันทักแบบข้อความมาทุกวันเหมือนมันไปดูคลิปที่พี่ลงเว้ยว่าพี่ด่ามันและเหมือนมันไม่ยอมมึงกล้าไหม
โอเค กะ
ชัวร์
ชัวร์
เอางี้ถ้ามึงกล้าคนดูเป็นพยานนะถ้าไอ้หลุยมันกล้านะกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 10,000 ไลค์แล้วพี่จะโทรไปหามัน
อืม
มึงหาเดี่ยวมันหน้ากล้องเลย
ได้ปะ
และอัดคลิปเป็นหลักฐาน
โอเค
มึงกล้าจริง เฮ้ย โอ้โหมันกล้าจริงกล้ากูเนี่ย
ผมกล้าหมดอะ
อุ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอากล้องเนี้ยไปตั้งอยู่หน้าคอมและโทรไปหามันกับไอ้หลุยและให้ไอ้หลุยอะท้าแม่งเดี่ยวแต่ก่อนจะไปพี่มีเกมจะแนะนำไม่กล้าโชว์หน้าหรอครับให้เห็นแค่ครึ่งหน้า
ล่ำ แล้วเป็นไรครับรุ่นใหญ่ไงเป็นที่อะไร
มึงเดี่ยวกับน้องกูไหม
เอาดิมึงมาดิน้องมึงอ่ะมึงก็
อุ้ย
โอ้เหมือนลูกบังอ่ะดูหน้ามันดิเหมือนลูกบังอ่ะ
ปากแตกไปแล้ววันนั้นไหนควาย มึงดูตัวมึงดิยี่หน้าเหมือนกอลัมอ่ะมึง
พ่อมึงขายถั่วปะเนี่ยพ่อมึงขายถั่วปะเนี่ย
แล้วแม่มึงอ่ะขายเหี้ยแม่มึงอ่ะขายลูกกะหรี่ลูกโง่
ดูดิพ่อมันขายถั่วปะน่ะดูอ่ะ
อะไรรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะฮะมึงดูสภาพตัวมึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย หน้าเหมือนลูกครึ่งอ่ะหน้ามึงเหมือนลูกครึ่งอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันนี้หน้าเหมือนกอลัมนะครับหน้าเหมือนกอลัมอ่ะ
บูลลี่ด้วย
ไม่แล้วน้องมึงอยู่ไหนขอดูน้องมึงดิน้องที่มึงโดนเกลียนอ่ะ
เอาน้องไปเที่ยวครับเดี๋ยวกลับมา
มึงอยากได้เองหรือเปล่ารหัสอ่ะกูถาม
เออมึงอยากเอาไปเล่นเองหรือเปล่า
ไม่อยากได้ครับไม่อยากได้อยู่แล้วไม่อยากได้อยู่แล้ว
เออ
<laughs>
ดูฟันมาดิมึงก็ดูฟันมา
ฟันเหลืองกันน่ะฟันเราเหลืองกันน่ะ
ดูวัดตาแม่งกระพริบตลอดเวลาคือว่าไก่แจ้ไอ้เหี้ย
กระพริบอะไรครับน้อง
ฟันเราเหลืองกันนะครับ
แล้วเป็นอะไรเนี่ยไอ้กอลัมไอ้ที่นี่ก็ฟันเหลืองไอ้ที่นี่ก็ควายไอ้ที่นี่ก็กอลัมอยู่กันได้อ่ะควายกับกอลัมอ่ะ
โอ้โห มึงอ่ะเหมือนลูกครึ่งอ่ะแบบพวกขายถั่วบังอ่ะ
ใช่เหรอกูรู้คือไงทำไมอ่ะกูมีดีพอไอ้โง่เนี่ย
มองดิมองดิ
เหมือน
ไอ้ไม่เฮ้ยมึงเอาไปตัดด้วยนะไอ้นี่ควายไอ้นี่กอลัมอยู่กันได้อ่ะรักกันดีอ่ะก็ตีกันตายควาย
ไม่มึงแล้วมึงเอากับกูไหมล่ะคนละครึ่งทาง
เอาดิเอาดิเดี๋ยวลาดลีระเบิดมึงเอาปะล่ะลาดลีระเบิดอ่ะเอาเปล่า
คนละครึ่งทางเปล่า
มึงเอากับกูไหม
กูไปวางบอมลาดลีเอาเปล่าฮะ
มึงเอากับกูไหมกูถามมึงเอากับกูป่ะ
เอาดิที่ไหนอะคลิปไหน
เอากูไหม
เอาไปกระสอบเอาป่ะ
อะควาย
เฮ้ย
เอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะคลิปไหนดีอะน้อง
ตัวมึงกระเปียกเดียวเองไอ้เหี้ย
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
เออ
มึงจะเอาสคริปต์ไหนกูไอ้ควายเหี้ยอ้วน
อุ้ยแต่ฟันมึงเหลืองจริงนะเนี่ย
ไม่อันนี้กูยอมรับอ่ะฟันกูเหรอแต่มึงดูฟันพี่มึงอ่ะฟันลูกพี่มึงอ่ะมีซอกเหี้ยอะไรติดหินปูนเต็มปากอ่ะ
โอ้โห
กูลูก
โอ
พี่มึงอ่ะ
้
ลูกอีแม่ม
แล้วมึงเอากูไม่ลาคนละทาง
เออเอามึงเอากับน้องกูไหม
เอาดิ
เอาไหม
เอาดิ ที่ไหนอ่ะที่ไหนดี
กรุงเทพเลยเอาไหม
เอาปะล่ะ หน้าปากซอยกรุงเทพอ่ะ
มันออกบ้านได้ยังอ่ะมันออกบ้านได้ยังอ่ะ
เออมึงออกบ้านได้ยังอ่ะ
มึงคิดว่ากูออกบ้านไม่ได้เหรอไอ้โง
เฮ้ยหมอยมีหมอย่ยังอ่ะนกกระจอกทำรังยังอันนั้นคอดำหรือว่า
มีแล้วครับ
เออคอดำแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับอันนี้ฟันหรือเม็ดข้าวโพดครับเนี่ย
ไม่อ้วนแต่คอดำ
อันนี้ดำจริงนะเนี่ยอันนี้ดำจริงนะเนี่ย
ไม่อันนี้ก็ฟันเหลืองจริงนะนี่
ผมมาตัดบ้างนะน่ะ
ก็ตัดอยู่ครับทำไมมึงไว้ skinhead มาทำไมไม่เหมือนน้องมึงนี่เหี้ยไว้ผมยังไงลัง
โอ้
กูเพิ่งเคยเจอไอ้ผอมคอดำอ่ะ
งู
โอ้โห
ไม่กูเพิ่งเคยเจอไอ้เหี้ยผอมหน้ากอลัมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกูถามก่อน
ยิ้มทำเหี้ยอะไร ไม่ต้องถามไอ้เหี้ยฟันเหลืองฟันเหม็นทะลุจอลูกอีแหม่มหัวดำโง่
ไม่พี่ แล้วน้องเป็นอะไรพี่ถามน้องก่อน
ทำไมมึงจะเอากูปะล่ะ
พี่ไม่เอาแต่น้องพี่มันจะเอา
เออกูจะเอาอ่ะคนละครึ่งทางป่ะ
เอาดิมาดิมาดิ
ไหนพี่ขอดู
มึงก็เอามาดิ
ไหนพี่ขอดูตัวน้องแบบเต็มๆได้ไหมอ่ะ
มึงเอาตัวน้องมึงมาดูก่อนนะมึงโชว์แขนทำไมที่ขี้งู
อ่ะเฮ้ย มึงโชว์ตัวไปดิมึงยกมึงนี่ มึงดูไฟเฮเวท
โอ้โหพอๆกูเลยพอๆกูเลยเนี่ยมาดิ
ไหนมึง
ชนกันได้
ไหนยังไม่เห็นเลยมึงต้องขึ้นบนที่นอนดิต้องเดินขึ้นไปบนที่นอนดิกูอยากเห็น
ชนกันได้เนี่ย เนี่ยชนกันได้เนี่ยชนกันได้เนี่ยมึงชนกับกูได้มึงเอาไหม
อุ้ย
อุ้ย
มึงเอาไหมมันถาม
มา
ไม่มึงจะเอากูไหม
เอากูเอาแน่ไม่ต้องห่วงกูเอาแน่ควาย
ไหน มึงเดินออกหน้าบ้านได้ยังอ่ะ
ได้แล้วครับน้อง
ไม่ใครน้องมึงใครน้องมึง
เออ
มึงไงน้องกูมึงอายุเท่าไหร่อะน้องฮะ
กูลูกคนเดียว
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้ผอมคอดำ
โอ้
เหี้ยอ้วนลูกกะลี เหี้ยผอมหน้ากอลัมลูกกะลียัดชาติเป็ด
โหโอ้ด่ากูแรงขนาดนั้นเลยเนี่ย
มันด่าว่าไอ้ชาติเป็ดไอ้สวะสังคมไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไร
โหด่ากูขนาดนั้นเลยเนี่ย สักทียัดแม่เน่นเน่นนะกูจริงๆมึงเมื่อกี้มึงด่ามึงกี้มึงด่ากูอ่ะ
ออกมาด่าพี่ ไม่มันด่า
มึงเอาไหมล่ะ
เอาดิ
มึงยิ้มเฮียอะไรเฮ้ยแต่ตรงอื่นมันขาวหมดนะยกเว้นฟัน ฟันขาวฟันขาวแต่ตรงอื่นดำหมดพูดผิด
ไม่มันเขินเหี้ยอะไรน่ะ
เอาไอ้มาลีแล้วมึงอ่ะ
เอ้าแล้วทำไม
เนี่ยทุกต้องอื่นขาวฟันก็เหลืองเหมือนเป็นข้าวโพดตาก็แดงกินแต่เหล้ากินแต่เบียร์
โอ้โห
ไม่หลับไม่นอน
โอ้โห
มันเอาความในใจมาพูดไปละ
โง่เหมือนควายนมยาน
โอ้โห
อาบน้ำไม่อาบฟันก็เหลืองเป็นพระแม่ลูกอีแม่ม
โอ้ มึง โอ้โหเป็นชุดขอลงที่มึงแล้วกันอ่ะเฮีย
ไม่แล้วเมื่อคืนจะเอากูไหมมึง
เออ
เอาวอจริงแน่ไม่ต้องห่วงสักพอตัวกันได้อะ
ไหนกูขอคุยกับแม่มึงดิว่ามึงจะมาเดี่ยวกู
เออ
เอา
เนี่ยขอคุยดิ
เฮ้ยเมียกูแม่มันนะเมียกู
เฮ้ยละเรื่องถึงแม่กูนะ
เอาเออกูขอคุยกับแม่พี่ตาหน่อย
เอา ไม่ฟังงั้นอีแหม่มก็
ไหนพี่ขอ
เมียพ่อกูจบ
ดูแฟนพี่ที่อยู่บ้านมึงหน่อยดิผู้หญิงอะ
เอองั้นพี่ผมก็ขอดูแบบอีแก่ที่เกิดมาหน่อยดิ
โอ้โห
นั่นยายกูเอง
มันบอกว่าขออีแคที่เกิดพี่มาหน่อยดินั่นแฟนกูเอง
โอ้โห
มึงแรงไปป้าไอ้เหี้ย
แล้วมัน
เออ
ลูกกะลี
เหี้ย
เออ เอางี้นะเจกรุงเทพเลย
เหี้ยอะไร
เออมึงเอาไหมกรุงเทพ
จบ
เอาดิ
กี่ร้อยโลอ่ะ
เออ
โอ้กี่ร้อยโลเลยครับบินไปเดี๋ยวครับคนรวยอ่ะ
มันบอกว่ามันเป็นเว็บมันเป็นเจ้าของเว็บ5ด็อกด้วย
พ่อมึงอ่ะ
อ้าวได้ตังค์จริงไหมเนี่ย
ในจังจริงครับไอ้ควายโง่
ขั้นต่ำเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่เคยเล่นหรอกมั่ว
เออมั่ว
แม่ง
อ้าว
เจ้าของเว็บ
อะไรครับกูได้มาเยอะตายหัว
สภาพหมอยยังไม่ขึ้นเลยบอกสร้างเว็บ
เออ
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะดูโปรแกรมไหมน้อง
อ้าวมึงไหนอ่ะ ไหนมึงเปิดดิอ่ะมึงเปิดดิ
ไม่เอาครับเดี๋ยวเว็บหลุด
อ้าวมันบอกเดี๋ยวเว็บหลุด
เอ้ย
ไม่หมอยมึงเป็นเว็บบอก
โอ้ย
ไม่เอาอะไรดิ มึงแบบพูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้เหี้ยกอลัมน์กูว่าแล้วทำไมมึงโง่เหมือนพี่มึงอะ
ไหนเองถามที่ถ้ามากรุงเทพใครจะพามึงมาเนี่ย
เออ เออใครจะพามึงมา
บินไปเองไงครับรุ่นใหญ่
เอาแม่ให้แม่มาส่งเหรอ
มันบอกมันมีเงินเป็น2-3 ล้านด้วยนะ
เอาแล้วมึงเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยมี2-3
ไม่
ล้านอ่ะ
ค่าด็อกไง
โอ้
โอ
โห้
ย
สายเก้งเขาไม่เข้ามึงหรอกครับมึงไม่ต้องมาพูดหรอก
เออ
แล้วไงครับเหี้ยอะไรเหี้ยมาลีหัวนมดำ
มันจะไปดัดฟันไหมเนี่ย
โอ้ เออ
ดัดฟัน
ลง
มัน
ไหม
ไปด่าครับตอนโต
บอกว่าแล้วมึงเป็นเฮียอะไรมาลีโดนกระทืบแบบหน้าตาอย่างเงี้ย
ไม่ไอมาลีมึงฟังกูนะน้องมึงอะควายกูอะคนมันชนกันไม่ได้โง่
อันนั้นเตียงชู้ของกูหรือเปล่านะ
เอออันนั้นเตียง
ไอ้นั่นฟันหรืออส้นตีนอะไรอะเล็บขบหมาไหมอะ
ไอเตียงข้างหลังมึงอะเป็นชู้ของกูหรือเปล่านะ
แล้วพ่อมึงอะ
ไม่เตียง ข้างหลังพี่มารีเคยไปใส่กันมาแล้วนะเช็ดชูยังอยู่เลยนะเช็ดชูยังอยู่เลยนะ
ไหนอะไหนไม่เห็นมีเลยอะไอ้เหี้ย
ใส่กับอีแก่อะอีแก่
อ้าว
อีแก่แม่มึงอะไม่ใช่มันหมายถึงอ๋อ
ไม่อีแก่นู่นอ๋อ
อีแก่แม่มึงอะไอ้เหี้ยมาลีไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยแหม่มไอ้เหี้ยตุ่นไอ้เหี้ย
โอ้โห
ฟังพี่นะคือพี่ยังไม่เคยด่าเราเลยอาจจะมีด่าแต่ว่าน้องพี่มันด่าเดี่ยวจริง
เอากูอยากเอากูก็อยากเอาเนี่ยเอาปะล่ะ
ๆน้องจะมาจริงไหม
กูมาจริงเอาดิคนละครึ่งทางไปเลยคนละหมัดไปเลยมึงกับกูไอ้ควาย
โอ้ย โอ้ โห
ว่าแต่มึงน่าจะไปสักหน้าผากกันเนี่ยผมมึงไม่ตรงกันสักเส้นเลยอะ
ไม่ตรงอะไรครับผมมันไม่ตรงอะไรครับน้องมันเห็นไกลๆมันไม่ตรงครับถ้าดูใกล้ๆมันตรงไอ้ควายมึงทำไมโง่
อุ้ย โอ้
เพิ่งบวชเสร็จปะเนี่ยเฮ้ย
มึงฟังกูนะ กูรู้กูไม่กูรู้แล้วทำไมมึงไม่มีสมองมึงโง่ไงเกิดมาจากควายไงไม่ฟังกูนะกู
เฮ้ย โอ้โหด่ามึงไม่มีสมอง
ไม่ฟังกูก่อนมึงเพิ่งบวชมาเสร็จแล้วมึงแบบคำหยาบมาเป็นกองเลยเหรอเฮ้ยจะขำน้ำเหี้ยอะไรมึงฟังกูดิ
รู้แล้วเนอะไม่ฟังไม่มึงฟัง ไม่
เออ
ฟังกูนะที่มึง
มึงเป็นเหี้ยอะไรอะมึงก็พูดดิไอ้เหี้ย
ที่เขาเกิดมึงมานะกูรู้ทำไมเขาเกิดมึงมาได้ฟัง
ไม่คือมึงเป็นเหี้ยอะไรคือหน้ามึงจะตึงทำไม
มึงอะฟังกูมึงอะฟังกู
เออ
อ่ากูฟังมึง
ที่เขาเกิดมึงมามึงที่เขาเกิดมึงมามึงรู้ไหมแม่มึงอะควายแล้วก็เกิดออกมาเป็นมึงเป็นกอลัมน์แล้วกอลัมน์อะก็มาเจอกับควายอย่าง
โอ้โห
ไม่มึงฟังนะแม่มึงไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเจอม้าแล้วได้มึงออกมาม้าเอาเย็นแม่มึงอะไอ้
พี่มึงเนี่ยโง่ไอ้ชาติตระกูลอะ
มึงด่าน้องมันแรงเกินเดี๋ยวมัน
เอ้ามันเหมือนด่าไม่แรง
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
เอาแล้วมันเฮียอะไรอ่ะ
มันอะ
เอาไหมล่ะให้2-1อ่ะ
สภาพไอ้เฮียทักมาแบบทักมาจะมาขอรหัสน้องคืนบอกมีเงินเป็นล้าน2 ล้านไอ้เฮียรหัส5,000 มันบอกน้องมันเติมเป็นล้าน
เออไม่ แม่มันอะไปเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมแล้วแบบไปเที่ยวแบบ
ส่วนสัตว์
อ่ะ
โซนม้า
พ่อมึงอ่ะ
เอาจู่ยาวๆที่มาได้มึงออกมาหน้าเหมือนบัง
อู้
มึงจะขำเหี้ยอะไร
<laughs> มึงยิ้มเฮียอะไร
มึงอ่ะฟังกูนะมึงรู้ไหมทำไมแม่มึงถึงทำตัวแบบนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
แม่มึงอ่ะเคยผ่านบริการมาก่อนอ่ะแล้วก็ไอ้เหี้ยตุ่นอ่ะไปเจอแม่มึงอ่ะที่ร้านเหล้าอ่ะแล้วก็เย็ดกันอ่ะจนตัวมึงออกมา
ไอ้แม่มึงไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮียทะลึ่งแล้วไอ้สัตว์
แล้วเป็นควยแหละไอ้ฝาดมึงเอาปะ
มาดิเฮียโอเคครับทุกคนทุกคนคิดว่าไงกับเด็กเนี้ยไอ้หลุยมึงไหวชัวร์ไหม
ไหวชัวร์แต่ปากแม่งดีว่ะมันเป็นรุ่น
ไหวชิว
boxing แน่เลยดูรูปก็รู้แล้วน่ะ
คือมันด่ายันโคตรพ่อโคตรแม่ผมอะ แล้วมันแบบมันไม่กลัวด้วยอะขนาดแบบขอท้าเดี่ยวมันก็จะมาทุกคนคิดว่ายังไงกับไอ้เด็กเนี้ยคือแม่งต้องเอาแล้วอะ
ใช่โดนลุมกระทืบอ่ะ
ไม่มึงจะใครจะไปช่วยมัน
คนเดียวพอ
ถ้ามันพาเพื่อนมันมา 3-4 คนอะ
มันมาสี่คนพี่ก็ต้องแทงให้ผม
โอเคครับทุกคนก็ถ้าใครอยากให้ไอ้หลุยไปเดี่ยวกับมันก็ 10,000 ไลค์แล้วก็ขอคอมเมนต์มาด้วยโอเคไหมครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
ใช่
EP 3แล้วกันโอเคไปแล้วครับเจอกัน
ดอรี่อ่ะ